Unbox galaxy Buds ทู Pro ร้าน Salmon Phone มีทั้งซื้อสด ผ่อนไปใช้ไปผ่อนครบรับของ อุปกรณ์เสริมอื่นๆของซัมซุงก็มีนะ มาดูของในกล่องกัน น้องคนนี้มีให้เลือกถึง สาม สีเลยค่ะ มีสีขาว สีม่วง และสีดำที่พี่ไข่หวานถืออยู่ ไปดูสเปคกันค่ะ ไทยโมบายเซ็นเตอร์รีวิวรุ่นนี้ได้คะแนนสูงมาก ดังนั้นถ้าใครมองหาหูฟังสเปคล้นคุณภาพเสียงสูงได้ถึง ยี่สิบสี่ บิตต้องตัวนี้เลยค่ะ สนใจสอบถามจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลย